ก็ โอเค
รสชาติเป็นไงบ้าง รสชาติเป็นไงบ้าง อือหือ ไหนดูขอดู
เดี๋ยวจะกลับบ้าน
ไปดิไปหาใคร ไหนขอดูฟันได้ฟันผุบ้างวะเนี่ย อื้อหือ ฟันผุไหม
ต้องแปรงฟันให้ได้อีก ให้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 ตัวแข็งแรง
เหรอ
ให้ต้องแปรงฟันด้วย
ถ้ากินลูกอมแล้วต้องทำไมแปรงฟัน
ต้องแปรงฟันพี่ต้องแปรงฟันแล้ว
เหรอ ไหนโชว์ฟันสวย โอเคไปยัง
ไปแล้ว